ที่เดียวเลยที่ว่าลงเนาะแต่ว่าพระเดชพระคุณท่านเมตตาเนาะเดินไปเจิมอยู่ข้าง องค์พระอินทร์ทรงช้างเนาะ ด่านพระอินทร์ก็จะมีพระอินทร์นี่แหละกับช้างเอราวัณองค์มากใหญ่คุณโยม พระเดชพระคุณท่านก็เมตตาเนาะเดินทางย่างไปเจอไม้ห้อนบอกเลยคุณโยมเลยนะตรงนี้ก็เปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้กับญาติโยมผู้มีศรัทธาได้ร่วมกัน ปิด แผ่นทองคำเปลวเนาะเออปิดแผ่นทองคำเปลว แล้วกันอย่าเพิ่งอย่าขนาดเรื่องคุณโยมนะอ่าอย่าไปสัมผัสเยอะตรงปลายตรงคมมาเนี่ยอ่าจะบ่อยกับสิบาทมือดิอ่าฉะนั้นค่อยๆทำเนาะอ่าค่อยๆเห็น ค่อยๆแปะเด้ออ่าแปะแผ่นทองคำเปลว อ่าแผ่นทองคำเปลว อ่าเป็นทองคำแท้นี่แหละอ่าแต่ว่าเขาเอาไปตีเนาะเป็นแผ่นบางๆตอนนี้พระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณ พระราชวชิรเมธีเนาะท่านก็ไปจุดเจิมทางฉัตรทางฝั่งทางด้านนั้น ที่จริง เราจะยกมาที่เดียวก็ได้เนาะแต่ว่าเนื่องด้วยการวางแผนรอบแรกก็คือรถก็จะเวียนไปแล้วก็ยกขึ้นเพื่อง่ายต่อการยกขึ้นในแต่ละมุมแต่ละส่วนทางวัดก็ได้ กระจัดกระจายตามจุดตามจุดต่างๆเอาพวกนี้แปะแล้วก็ย่างออกเลยคุณโยมเนี่ยอ่าเดินแบบเดี๋ยวจะเดินไปแปะอีกฝั่งนู้นก็ได้พวกนะ อ่าเดินไปแปะกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่านด้วยทางโน้นอ่าท่านก็กำลังเจิมเหมือนกันทางนั้นอ่าทั้งหมดแปดยอดคุณโยมแปดยอด เนาะแปดยอดตอนนี้ยกขึ้นไปยอดเอกยอด บริวารเนาะแปดทิศก็กำลัง หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านกำลัง เจิมเรากำลังเจิมให้หลังจากนี้ท่านเจิมเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ ทีมยกทีมรถเครน ที่จะได้ยกขึ้นสู่ เจดีย์ทั้งแปดทิศ ส่วนพระสงฆ์ทั้งมวลเราก็จะได้เข้าสู่ มณฑลพิธี ตรงจุดที่จะทำการพุทธาภิเษกเนาะ พุทธาภิเษกส่วน พระคุณเจ้า ที่เมตตาเดินทางมา เจริญชัยมงคลคาถาก็ขอความเมตตาอีกสักพักนะครับหลังจากเสร็จทางโน้นก็จะถวายไทยธรรม ถวายไทยธรรมแล้วก็รับพรณจุดนี้ก่อนเพื่อคุณโยมรับพรจุดนี้แล้วก็เข้าสู่มณฑลพิธีจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจิมเสร็จแล้วท่านก็ คงจะเดินกลับมาที่ที่เดิม นะฉะนั้นญาติโยมพากัน ร่วมกันปิดแผ่นทองคำเปลวเนาะ
โปรดเมตตาเจิม องค์บริวารทั้งแปดทิศนะครับ
ส่วนอานิสงส์ของการถวายฉัตรฉัตรก็คือร่มเงานี่แหละคุณโยมที่จะคอยปกปักรักษาให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้น อานิสงส์แปดประการที่เราจะได้รับวันนี้ก็เหมือนกับ พระธาตุบริวารพระธาตุแปดทิศที่รอบล้อมองค์พระธาตุองค์ประธานอยู่ก็แปดเจดีย์เหมือนกันเนี่ยของพระอาจารย์พลท่านได้ สร้างไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนได้ ชื่นชมได้กราบไหว้สักการะบูชาเนาะท่านบอกว่าอานิสงส์ ประเสริฐสุดเนี่ยได้แปดประการ ก็คือหนึ่งไม่รู้สึกหนาวสองไม่รู้สึกร้อนสาม ละอองและธุลีไม่แปดเปื้อนสี่เป็นผู้ไม่มีอันตรายห้าไม่มีจันไรหกมหาชนยำเกรงทุกเมื่อเจ็ดเป็นผู้มีผิวพรรณละเอียดแปดเป็นผู้มีจิตใจกว้างขวางไม่หดหู่ อันนี้จากพระไตรปิฎกนะเล่มที่สามสิบสองขุททกนิกายนะที่ได้บันทึกเอาไว้ไม่รู้สึกร้อนอ่าก็คือไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาวก็คืออ่าไม่ว่าจะไปอยู่ที่หนึ่งที่ใดอุณหภูมิอ่าในร่างกายโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่สามารถ ก้าวก่ายมาในร่างกายของเราได้ให้รู้สึกทรมานเนาะละอองธุลีไม่แปดเปื้อนก็คือความชั่วทั้งหลายนี่แหละจะไม่สามารถแปดเปื้อน ในจิต